อ่า
เชฟบูม
ค่ะ
ถ้าทางวันนี้ดูจะเครียดนะครับเนี่ย
เครียดค่ะเพราะว่าวัตถุดิบเดียวที่บูมไม่ประมูลในห้อง bidding ก็คือหนังหมูค่ะเพราะว่าบูมรู้สึกว่ามันทำยาก
อุตส่าห์ไม่ประมูลแล้วสุดท้ายแต้มบุญฉันอยู่ที่ไหน
ถ้างั้นจะทำเมนูอะไรครับ
บูมจะทำแกงกระด้างค่ะแต่ว่าเป็นแกงกระด้างพะโล้ค่ะคิดว่าจะมีพริกน้ำส้มแล้วก็หอมดองอาจจะมีไอศครีมมันหมูค่ะ
ไอศครีมมันหมูกินกับแกงกระด้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
ถึงระยะทางระหว่างหนังหมูกับรอบ final อ่ะมันจะห่างแค่ไหนอ่ะเราก็จะวิ่งไปวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้
เหลือเวลาอีกสิบห้านาที
เชฟคะเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีค่ะเชฟ
คือไอ้แกงกระด้างที่ทำเป็นเยลลี่อ่ะมันเหลือแค่สิบห้านาทีซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ที่มันจะเสร็จตัว
เจลเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
เชฟบูมแกงกระด้างมันจะเซ็ตตัวทันไหมครับ
ค่ะ ทันค่ะเชฟ
มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับผม
สิบห้านาทีไม่น่าเกิน
ตอนนี้เหลือแค่สิบห้านาทีเท่านั้นนะ
หนูใช้ไดไอประกบ
แล้วองค์ประกอบอื่นคุณจะเสร็จไม่ทันนะครับคุณต้องเร่งนะครับผม
ครับผมเชฟ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะเชฟ
ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับแกงกระด้างของบูมว่ามันจะ perfect ไหมก็คือเราต้องทำให้ดีที่สุดต้องทำให้เสร็จให้ได้
เส้นทางในการต่อสู้เพื่อเป็นเชฟกระทะเหล็กใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วคุณจะสู้ต่อหรือจะหยุดแค่นี้
สู้ต่อค่ะ
สู้ต่อครับขึ้นอยู่ที่ตัวคุณครับครับ
ค่ะ
เวลาเหลือน้อยพอสมควรเปิดมาแกงกระด้างเราเป็นน้ำไม่มีตรงไหนเซ็ตเลย ถ้าแกงกระด้างไม่เซ็ตบูมก็คือตกรอบเลยเพราะว่าบูมไม่มีอะไรจะเสิร์ฟ
เชฟบูม
ค่ะ
สรุปว่าแกงกระด้างคุณยังไม่เซ็ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณจะแก้ปัญหายังไง
น้ำบูมจะใส่ผงวุ้นเพิ่มค่ะเชฟ
มันจะเซ็ตทันไหม
ทันค่ะต้องทันยังไงก็ต้องทัน
แก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะเชฟ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะเชฟ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าแกงกระด้างบูมเซ็ตตัวทุกอย่างบูมก็คิดว่าบูมน่าจะรอด ห้าสิบห้าสิบสำหรับจานนี้
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีเก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หมดเวลา ยกมือขึ้นครับ
เชิญเชฟบูมเอาอาหารมาให้พวกเราครับ
ตอนถือจานไปวางให้กรรมการกดดันมากเครียดมากก็ให้กำลังใจตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วเราชิมทุกอย่างแล้วว่าทุกอย่างดี
อธิบายอาหารจานนี้ครับ
พอเห็นหนังหมูสิ่งแรกที่บูมคิดถึงก็คือพะโล้ค่ะบูมก็เลยทำเป็นแกงกระด้างพะโล้หนังหมูค่ะข้างบนก็จะมีหนังหมูที่เอาไปตุ๋นจนเปื่อยนะคะแล้วก็จะมีพริกน้ำส้มเจลแล้วก็มีผักดองไอศครีมมันหมูค่ะมันหมูของบูมจะเอาไปผัดกับหอมเจียวก่อนเพื่อดับกลิ่นสาบค่ะ
เชฟบูมครับตอนที่เชฟบูมได้วัตถุดิบหลักเป็นหนังหมูเชฟบูมนึกถึงพะโล้แต่ไม่ทำแกงพะโล้มาทำเป็นแกงกระด้างแทน
ค่ะ
ตรงนี้คือจุดสำคัญของ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วมาเจอกับการเอามันหมูมาทำเป็นไอศครีมกินไปด้วยกันแล้วรู้สึกรสชาติดี องค์ประกอบโดยรวมในจานนี้ complete และอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เชฟบูมครับตอนแรกนึกว่าจะทำแกงกระด้างง่ายๆ แต่ไม่ใช่ กลายเป็นดูทันสมัยขึ้นความคิดสร้างสรรค์ดีมากครับ รสชาติเข้มข้นมากหนังหมูด้านบนเจอกับไอศกรีมมันหมูพอกินรวมกันไม่เลี่ยนเพราะเรามีเจลพริกดองเรามีผักดองพอกินคำเดียวนี่มัน นัวมากครับ
ค่ะเชฟ
การชูวัตถุดิบหลักคุณสามารถทำหนังหมูที่ใส่พะโล้ที่เข้าไปในเนื้อและนุ่มด้วยไปอยู่ในแกงกระด้างและมีไอศกรีมมันหมูที่บอกใส่นมข้นจืดลงไปไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการชูวัตถุดิบหลัก ถือว่ายอดเยี่ยมครับเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ
เชฟบูม วันนี้คุณไม่ได้ทำแกงกระด้างให้เราแต่คุณใส่ความคิดสร้างสรรค์ทุกอย่างลงไปจนกลายเป็นเมนูพิเศษโดยที่คุณใช้แรงบันดาลใจจากแกงกระด้างความคิดสร้างสรรค์ถือว่าดีครับ
เชฟบูมครับการชูรสชาติวัตถุดิบคุณทำหนังหมูออกมาได้นุ่มมาก รสชาติของแกงกระด้างอร่อยมาก บอกได้เลยว่าไม่มีความมันเหลืออยู่เลย กินแยกหรือว่ากินรวมมันเป็นรสชาติที่ดีเก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะเชฟ
ข้อสำคัญในการเป็นเชฟกระทะเหล็กคือเอาอาหารธรรมดามาดัดแปลง ซึ่งนั่นก็คือของถนัดของบูมอยู่แล้วค่ะ
Heliconia H Group.